ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกว่าจอ CNG ครับรุ่น One for All
วัดอะไรบ้างครับเนี่ย
วัดได้ทุกอย่างครับ
Yeah, I know I wanna, could you be the one? Good, good.
It's so hot, I gotta fake. I can make the earth quake. It's so hot, I gotta fake. I can make the earth quake. It's so hot, I gotta fake. Make it move, make it groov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 e.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภคินวาไรตี้นะครับ วันนี้ก็ EP 31 แล้วนะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับเขียวอีสานกันนะฮะ วีโก้ในตำนานนะครับผม เขียวอีสาน เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของรถกันเลยครับ ไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมปาเกียรติส่งนะครับหรือที่เกิดพี่เมฆก็เรียกกันว่าปาวีโก้นะครับ
ครับผม ครับผม
ก็ผู้สืบทอดของเจ้าเขียวอีสานเนี่ยแหละครับ
เราไปทำความรู้จักกับเจ้าเขียวอีสานกันเลยครับ ไปแนะนำตัวรถหน่อยแนะนำรถนะครับ
โอเคไป ครับก็วีโก้คันนี้นะครับเป็นโมเดลจากคุณพ่อ ตั้งแต่ปี 2004 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ใช้มาตั้งแต่ป้ายแดงเลย
ครับ
ก็คันนี้ เป็นมาจากคุณพ่อแล้วก็มาใช้ใต้มือผมต่อได้แหละครับ
กี่ปีแล้วครับ
ก็ถ้าเกิดนับปีก็13 ปี 14 ปีแล้วครับคันนี้
เก็บไม้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ เลขใหม่
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 384,000 กว่าโลเนี่ยแหละครับ
โอ้โหในตำนานจริงนะฮะเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักให้มากกว่านี้นะฮะเราจะดูไล่ step อะไรบ้างครับเครื่องเรือนเรา
ดูห้องเครื่องครับ ตอนนี้นะครับยังเป็นเครื่องเดิม 3,000 Vigo 1 KD นะครับจากโรงงานอยู่นะครับผม
ครับผม
ก็มีไล่ข้างนะครับแต่ว่าไล่ข้างตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นเรื่องเกี่ยวกับระบบน้ำมันเลย นะครับพวกปั๊มติ๊กหรือว่าปั๊มที่เป็นในส่วนของปั๊มโยง ก็คือของดีเซลวีโก้นะครับ ซึ่งก็คือตัวข้างล่างนี้
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นปั๊มแต่งแล้วเนี่ยก็คือจะเป็นปั๊ม1 ต่อ 1ซึ่งมันจะโยงกับตรงนี้
อ่าฮะ
นะครับซึ่งอันนี้จะเพิ่มของระบบน้ำมันแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ขึ้นเนื่องจากว่า ยังคิดว่ายังไหวอยู่นะครับยังใช้งานยังไม่ได้เอาไปซัด
ครับ
นะครับ
เน้นใช้งานด้วยเนาะ
ใช่ใช่
เราไม่ได้ลงสนาม
ใช่ครับแล้วก็ ส่วนของเทอร์โบตอนนี้ผมไม่ได้เป็นเทอร์โบเดิมแล้วเป็นเทอร์โบของ D-Max ครับ
อ่ะเราไปดูเทอร์โบครับ
ครับเทอร์โบ D-Max 3,000 นะครับก็อันนี้จะเป็นตัวปาก 46 แล้วนะครับ ใบ billet นะครับ
ครับ
ทีนี้ แล้วก็มีชุดของที่เป็นชุดอินเตอร์ชุดอินเตอร์นี่คือผมใช้ของเฟกนะครับเฟกของสยามมอเตอร์
อ่าฮะ
ก็เป็นตรงรุ่นแต่ว่าผม ไปแปลงคอมาใหม่ คอนี้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดของเดิมตรงรุ่นเนี่ยมันจะเป็นขนาด 2.5 นะครับน่าจะไม่ผิดเอ้ย2น่าจะ
แล้วตอน
1.5 เนี่ยแหละถ้าผมจะไม่ผิดนะ
แล้วตัวนี้เท่าไหร่
อันนี้จะเป็น 2 นิ้ว
2 นิ้วใหญ่ขึ้นเนาะ
ใส่ขึ้นครับเพราะว่าให้มันเท่ากับฝั่งนู้นเพราะว่าฝั่งนู้นก็เป็น
ขยายให้มันใหญ่ขึ้น
2 นิ้วเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
โอเค
ก็ยังเป็น อินเตอร์ของเฟกนะครับที่ว่าเราใช้แทนอินเตอร์เดิมเพราะว่าอินเตอร์เดิมผมไม่ไหวกับค่าซ่อมของเขา
โอเค
แพงไป
โอเคครับแล้วก็มีอะไรอีกครับ
ก็มี ชุด ที่เป็นตัวของ
กอง
กรองอากาศนะครับกรองอากาศผมใช้เป็นกรองสเตนเลสอันนี้กรองผมโดนน้ำบ่อยสนิมเริ่มขึ้นซึ่งต้องเข้าใจนะครับคือ
รถใช้งาน
เราไม่ได้มีกองผ้าเพราะว่าผมไม่อยากใช้กองผ้าถ้าเกิดใช้กองผ้าแล้วผมกลัวว่าเดี๋ยวจะมีเศษอะไรเข้าไปในนี้
อ๋อ
แล้วมันลามเข้าไปถึงเทอร์โบแล้วถ้าเกิดว่า ลางร้ายหน่อยแล้วเข้าไปทำให้เทอร์โบพังก็ไปทั้งเครื่องเลย
เนี่ย สนิม เราดูสนิมโอเค
นะครับ
แต่ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ
ใช้งานได้ปกติครับก็
แค่สีมันไม่สวยเท่านั้นเอง
ใช่ถ้าเกิดวิธีอนาคตผมก็คงจะเปลี่ยนออกแล้วก็เปลี่ยนทิ้งไปเลย
เนาะ โอเค ก็นี้ครับมองเห็นแวบๆคืออะไรครับตอนนี้
อันนี้เขาเรียกว่าถังดักไอครับดักไอเสียของเครื่องยนต์ นะครับจะมาจากตัวนี้
สายมาจากนู่นเลย
ใช่ใช่ก็คือ
อ๋อ
จริงๆเมื่อก่อนเนี้ยมันจะเป็นสายที่เอาไปวนเข้าเครื่องใหม่มันจะไปต่อข้างล่าง
อ่า อ่า
แต่คือผม
แต่เราจะดักไว้ตรงนี้
ไม่ใช้แล้ว
เออ
ผมไม่เอาอากาศไอเสียเข้าไปแล้ว
อ่า
ผมก็จะเอาเข้ามาพักก่อน
อ่า
แล้วก็ให้มันเหลือ ตัวน้ำให้น้อยสุดเพื่อให้ลงออกข้างล่างไป
อืมคือเราไม่วนเข้าไปใช้เหมือนเดิมเราวนเราทิ้งวนทิ้ง
เดี๋ยวตัวนี้ก็คือพอ ไม่วน วนทิ้ง แต่ว่าเราไม่ทิ้งร้อย
เรา
เราดักหน่อย
ยังดักเรายังดัก
เดี๋ยว
โอเค
มันจะสร้างโมลพิษเขาเกินไป
step นี้ทำมาจากที่ไหนครับ
อันนี้ผมซื้อจากอินเทอร์เน็ตครับแล้วก็มาทำเอง
ทำเองด้วยนะครับโอ้
ครับก็แปลงขาไม่มีแล้วครับขาแบบนี้ไม่มีขาย
โอเคครับ นี่งานสร้างนะฮะงานสร้างของคุณปาเขานะครับ
<laughs> งานสร้างฮะ ครับเพราะว่าจริงๆเมื่อก่อนผมมี
DIY ฮะ
จริงๆผมใช้ตัวนี้ที่เป็นค้ำโช้คแต่ว่าพอนานๆเข้าโช้คมัน <laughs> เอาไม่อยู่เลยต้องใช้เสาเหมือนเดิม
โอเค
นะครับแต่คือผมทำหลบไว้เพราะว่าเวลาปิดฝาโปรงเนี่ยมันจะได้ไม่ติดตัวนี้
อ๋อเนี่ยครับ อ๋อ โอเค
นะครับ
แล้วก็มีอะไรอีกครับอันนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้เป็นถังน้ำครับถังน้ำหม้อน้ำ
ถังหม้อน้ำเนาะ
พอดีว่าที่เป็นตัวนี้อันเก่าผมมันเหลืองแบบ
เกวัดด้วย
มองไม่เห็นน้ำเลยอ่ะ
ครับ
ก็เลย ลองไปหาตลาดพูนทรัพย์ดูเดินเดินไปเดินเดินมาก็เลยเจอกระบอกนี้ซึ่งที่ผมสนใจเพราะว่ามันมีไอ้นี่
อ๋อมีฝายนี่ด้วย
ใช่ใช่
มีระดับน้ำให้ดูด้วยนะ
ใช่ครับคือ
คือระดับหม้อน้ำใช่ไหมน้ำในหม้อน้ำ
ระดับน้ำที่อยู่ในหม้อน้ำเราแล้วก็มันสามารถดูสีน้ำได้เลยว่าน้ำเราอ่ะยังใสหรือยังใช้ได้อยู่ไหม
หม้อน้ำเรา อ่าโอเคนี่จำร้านได้ไหมครับแนะนำเพื่อนๆได้ไหม
ครับอยู่ในตลาดพูนทรัพย์ครับลองหาดูเดินหาเลยแต่ว่า
เดินหาได้เลยเนาะ
อาจจะต้องแปลงหน่อยเพราะว่าตอนที่ผมได้มาเนี่ยขาเนี่ยมันเป็นขากลับด้านคือมันจะอยู่อีกด้านหนึ่งซึ่งมันใส่ไม่ได้
เราต้องมาแปลงกันหน่อยนะ
แล้วก็เลยต้องมาแปลงกลับขึ้นซึ่ง
ต้องการสร้างนิดนึง
ใช่ซึ่งตอนแรกมาอยู่ตรงนี้
อ่า
แต่ถ้าเกิดตอนนี้ตำแหน่งที่มันเปลี่ยนไปเพราะว่าผมมีพัดลมไฟฟ้า
เพิ่มพัดลมไฟฟ้ามาอีกตัว
ครับพอดีว่า มีเพื่อนๆแนะนำมาเพราะว่าเรายังเป็นฟรีปั๊มที่เป็นพัดลมเดิมอยู่ตรงนี้
ครับ
แต่ว่าเพื่อนบอกว่าถ้าเกิดเราลดภาระของเครื่องยนต์ได้ก็แนะนำว่าให้
อ่าฮะ
เอาออกแล้วเป็นพัดลมไฟฟ้าซะก็เลยไปจัดมา
อ๋อคือถ้าเกิดพัดลมจากเครื่องเลยมันฉุดแรงเครื่องใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นฟรีปั๊มครับคือพัดลมอยู่ตรงนี้
อ่าโอเคโอเคโอเค
ซึ่งเวลาที่เครื่องหมุนเนี่ย พัดลมหมุนตามเครื่อง
ใช่
แล้วยิ่งหมุนแรงยิ่งเครื่องแรงยิ่งพัดลมยิ่งแรงใช่ไหมแต่เครื่องอ่ะมันก็จะถูกกินด้วยพัดลมตัวนี้แหละ
อ่าฮะ จะดึงดูดพลังงานมาตรงพัดลมนี้ด้วย
ซึ่งถามว่าเพิ่มแรงม้าไหมมันไม่ได้เพิ่มหรอกครับแต่ว่ามันทำให้เครื่องเบาขึ้น
เราทำให้เครื่องเรา smooth ขึ้นไม่หนักมาก
ใช่ใช่
คือลดภาระตรงนั้นไป
ลดภาระหน้าเครื่องเลยก็คือ
แล้วก็เอาไฟฟ้ามาแทนพัดลมไฟฟ้ามาแทนโอเค
ใช่ครับ ก็ต่อปั๊ม
แล้วแต่ step คนนะฮะแล้วแต่นะครับอ่ะมีอะไรต่อครับ
ก็มีของเล่นนิดหน่อยครับพวกที่เป็นอุด EGR
อ่า
นะครับแล้วก็มีพวกของตกแต่งที่เป็นพวกฝาหรือว่าจะเป็นพวกออากาศหรือว่าพวกที่เป็นสายซิลิโคน
ฝา เครื่อง อันนี้สิ่งแดงนี่ทำมาเท่าไหร่
อันนี้งานยิงทรายครับ
ยิงสายมาเท่าไหร่ครับ
ยิงทรายมา 1,500 ฝาเดิมไปยิง
โอเค 1,500เนาะ
ครับแต่ว่าถ้าเกิดตอนนี้เรื่องผมมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ตัวเบ้าหัวฉีดอยู่
ก็มีปัญหากับวาล์วหัวฉีดแต่ก็ยิงสายงานดีอยู่ใช่ไหม
<laughs> เพราะว่าถ้า ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติผมเอาไปล้างมันก็จะกลับมาใหม่เหมือนเดิมใช่แต่ทีนี้คือผมปล่อยไว้เพื่อให้เอาไว้
จะกิ๊กกว่านี้โอเคอันนี้คือ
จะเข้าหา ร้านอยู่จะไปหาร้านเดิมอยู่เพราะว่าเขาแก้หน่อย
ครับ โอเค ร้านไหน
อันนี้ผมทำมาจากตาตะตัวแสบแถบนนท์ครับ
บอกได้ไหม โอเคร้านพี่ตะแสบแถบนนท์นะครับ
ครับ เบอร์โทรเดี๋ยว insert ไปข้างล่างแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไปให้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไปให้นะ
ครับผม
โอเค
ครับ
แล้วก็มีอะไรครับไล่อีกอะไรครับ
ก็เรื่องของไฟฟ้าบ้างแล้วกันเนาะไฟฟ้าผมเลือกเป็นแบตเตอรี่ของ Ameron
เพื่อมาดูแบตกัน
นะครับ Ameron เนี่ยก็เป็นแบตแห้งแล้วก็ เขาก็จะรู้กันว่าแบตเนี้ยมันค่อนข้างจะแรง
อือฮึ
ซึ่ง กับรถที่เป็นเครื่องเสียงอย่างผม ด้วยแล้วมีกล่อง common rail ด้วยเราก็เลยต้องใช้แบตที่ค่อนข้างจะ แรงหน่อยเพื่อให้มันพอไฟ
ได้มาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ผมได้มา 2,500 นะลูกเนี้ย
ซื้อจากไหนครับ
2,500 ผมซื้อจากร้านแบตแถวคลองสี่ครับ
ร้านแบตคลองซี
ร้านแบตทั่วไปเลยก็คือเราไปหาเขาได้เลย
ธัญญาคลองซี
ครับผม
โอเค ร้านแบตทั่วไปอเมรอนนะครับ แล้วก็นี่แหละครับแดงๆนี่เขาเรียกอะไร
ครับ กล่องเซเบอร์ไลโบนครับผม มันช่วยในเรื่องของการประจุไฟในรถ
ตัว balance ไฟใช่ไหม
ตัว balance ไฟใช่
เรียกว่าเรียกตัวว่าตัว balance ไฟนะครับ แล้วตัวนี้ครับแดงๆ
อันนี้เป็นฟิวส์ของเครื่องเสียงครับผม
อ๋อฟิวเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเราย้อนมาดูครับ
เพราะว่าแยกกันระหว่างฟิวส์ที่สายไฟเข้าเครื่องเสียงตรงกับฟิวส์ที่เป็นเข้าเครื่องกับพัดลมไฟฟ้า
เดี๋ยวเรามาถามกันดีกว่าว่า จัดมาเนี่ยแรงม้า ได้ประมาณกี่ตัวครับ
ไม่เคยขึ้นเลย
อ๋อไม่เคยขึ้นเนาะ
<laughs> ผมไม่เคยขึ้นเลย
แต่ก็เท่าที่คุณปา
ยัง
พอจะรู้สึกได้เนี่ยประมาณเท่าไหร่
ผมว่า
มากกว่าเดิมไหม
ผมมากกว่าเดิม
มากกว่าเดิมประมาณเท่าไหร่ครับ
แต่ผมว่าอยู่ประมาณ260
206ได้ไหม top speed เท่าไหร่ครับเคยวิ่งไหม
206น่าจะ
อันนี้ล้อครับเรามาที่ล้อเลยดีกว่าทีนี้
ล้อตัวนี้ครับเป็นล้อของ เลสสปอร์ตนะครับก็ จากร้านชาวแก๊งเหมือนกันก็จะเป็นร้านของตาต้อม
ครับ
ยางซิ่งนนทบุรีนะครับ
อ่า
ก็ใช้เป็น ถ้าเกิดเป็นลายที่เขาเรียกกันเหมือนลายเวลอะเนาะ
อ่าฮะ
จะเป็น step หน้า9ครึ่งหลัง10ครึ่งนะครับ
ได้มาเท่าไหร่ครับ
ชุดนี้
ยางก่อนเอายางก่อนยางได้มาเท่าไหร่
ยางตัวนี้ผมได้มาจากร้านยางตานก ยางสไปเดอร์นะครับก็ชุดนี้อยู่ที่ประมาณ
ลายตัวลาย
13,000
13,000เนาะ
ครับพร้อมติดตั้ง
คือสี่วง
ครับผมพร้อมใช่4วงเลย
ลายยางไปแล้ว แล้วก็แม็กอะครับ
แม็กอันนี้จะเป็นขอบ18ครับอันนี้น่าจะเป็น9ครึ่งครับ
ต่อครึ่ง
ครับผม
ได้มาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ชุดนี้ผมเปลี่ยนตอนแรกผมเป็น TE แล้วผมไป turn มาได้มา 4,500 เขาให้ลายนี้มาเลย
4,500คือรวมทั้งสี่วงเลย
ทั้ง4วงเลย
โอเค
แต่ว่าเอา TE ล้อเดิมผมไป turn นะ
รับ TE ไปเทิร์นนะครับราคาก็คำนวณกันเองนะครับ TE ขึ้นได้เท่าไหร่
TE ก็ตอนนั้นผมเปิดบิลประมาณ 23,000 ครับ ครับพร้อมยางพร้อมจุก
ตอนที่ซื้อมาแรกๆเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยครับทรงก็จะประมาณนี้นะครับไม่ล้นนะฮะ
อันนี้ล้นหน่อยครับ
นิดนึงครับนิดนึง
อันนี้จะเป็นถ้าเกิดเป็นด้านหน้า9ครึ่งยังพอดีแต่ถ้าเกิดด้านหลังผมเป็น10ครึ่งมันก็จะล้น
นิดนึงนะฮะนิดนึง
ออกมานิดนึงซึ่ง พี่จ๋าก็จะชอบทักหน่อย
ก็
แต่อนาคตผมจะเปลี่ยนอยู่เพราะว่าเราจะทำให้มันถูกกฎหมาย
อนาคตเราจะเปลี่ยนแล้วนะครับอย่าดราม่านะครับอย่าดราม่านะ
ครับก็ เดี๋ยว step ต่อไปผมก็คงเป็น หน้า8 ครึ่งหลัง9 ครึ่ง
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะไม่ล้นขนาดนี้แล้ว
เรามาที่ค้ำเนี่ยฮะค้ำท้าย
อันนี้คล้ายงานก็ตลาดพูนซับเหมือนกันเป็น Choice X Bar นะครับอันนี้คืองานเขาตัดวัดตรงเลยแล้วก็ทำให้เลย
งานตรงรุ่นเนาะของวีโก้
ตรงนั้นเลยพี่เขาวัดตรงนั้นเลย
คือตัดใส่กันตรงนั้นเลย
คือเขาตัดตรงนั้นเลยใช่ใช่
โอ้
ก็คือแบบ ตัดวัดแล้วก็พอดีเป๊ะแล้วก็ ผมคิดว่ามันน่าจะ work กว่าเราไปซื้อที่แบบเป็นสำเร็จรูป
เดี๋ยวเรามาดูท่อครับ
อันนี้ปลายท่อจะเป็นของนิตโตะครับ
นิโตะนะครับ
ครับผมซึ่ง ผมมี3ท่อนก็คือท่อนออกจากเทอร์โบเนี่ยผมก็เป็นนิโตะเหมือนกันแต่ว่าเป็นนิโตะ คองานดัด
ครับ
คองานดัดก็คือเป็นลักษณะแบบ เหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนคอแบบคอถักอ่ะ
ครับ
เวลาสมมุติเวลาเราถอยไปแล้วโดนฟุตปาดกระแทกอย่างเงี้ย
อือฮึ
พอรถเราเตี้ยไง
อ่า
แล้วโอกาสท่อมันจะหักมันก็มีสูงเพราะว่ามันไม่มีแรงซับ
อ่า
แต่คอที่เป็นของนิโตะตัวเนี้ย
มันจะหดเข้าไป
มันเป็นช่วงคอถักอะฮะ
อ่า
คอแบบถักงานแบบงานถักเลยก็คือต่อให้ชนปุ๊บมันก็ยังแบบงอรองรับ
สามารถแรงรับแรงกระแทกได้นิดนึงเนาะ
ซับได้ ใช่ใช่
ก็ดีกว่าตรงๆเลย
ใช่ครับ
ได้มาเท่าไหร่ครับ
ท่อนออกจากเทอร์โบผมได้มา 6,500
แล้วก็เนี่ยครับ
ท่อนหลังผมได้มา 4,500
อีกจุดติดยาวครับ
ครับแต่ท่อนกลางนี่คือผมใช้เมื่อก่อนผมวิ่งหน้าเพาเป็นของมอเจริญดีเซล
ข้างล่าง ครับ
แล้วก็ พอวิ่งทางต่างจังหวัดปุ๊บหน้าเพาผมรู้สึกว่ามันวิ่ง ทางตรงสูงเนี่ยมันรู้สึกแรงม้ามันไม่ค่อยออก ผมก็เลยลองวิ่ง ออกเดิมดีกว่าผมว่า
นี่นะครับ สติกเกอร์ตัวแถบแสบนนท์เนาะ
ออกเดิมดีกว่า ครับ
ช่างตะนะ
ครับก็ ผมก็ Infinity Shop ครับ
โอเคครับนี่สามารถหาใน
ครับผม
Google ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตามชื่อนี้ได้เลย
โอเคเนี่ยครับขึ้นให้ดูได้เลยนะครับ
ครับ
ค้นหาใน Facebook ได้เลยนะครับ
ไฟท้ายก็ถ้าเกิด
ไฟท้ายสเต็ปไฟท้ายเราลืมนี่ไฟก็ทำมาใช่ไหมเพราะว่าไม่ใช่ไฟเดิมอยู่แล้ว
เรา ไม่ได้ใช้ ไฟเดิมมันจะเป็น3 สีมันจะเป็นแดงเหลืองแล้วก็เป็นขาววงหนึ่ง
มันจะเป็น อันนี้ต่อเป็นไฟท้ายของตัวแชมป์ใช่ไหม
อันนี้ผมเอาแชมป์มาใส่
ของแชมป์มาใส่นะครับแปลงมาใส่ตรงรุ่นใส่ได้พอดีเป๊ะ
ก็ ครับแปลงขาไฟนิดหน่อย
นิดหน่อยโอเคนิดหน่อย
ครับแต่คือใส่ได้ ขนาดเท่ากันหมดแต่ว่าแค่ขามันไม่ตรงนิดหน่อย
แล้วก็ไล่ เราไล่ไฟ
ครับ
ก็คือใส่ LED
ก็เป็น ไฟถอย LED ไฟหรี่จริงๆไฟหรี่ผมมันเป็นไฟหรี่ไอ้บูกับเลี้ยวกระพริบแต่ว่าผมตัด ขาไฟหรี่ออก เพื่อให้มันเหลือแต่แค่ไฟเลี้ยวอย่างเดียว
โอเค
นะครับ
มาครับมาวนมาดูฝั่งนี้ครับสเต็ป ปึ๊บ เราเข้าไปดูข้างในกันได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ปั๊บ ชุบ อ๋อไม่ธรรมดานะครับตัวนี้ภายในนะฮะ ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกว่าจอ CNG ครับรุ่น One for All
วัดอะไรบ้างครับเนี่ย
วัดได้ทุกอย่างครับ
วัดได้ทุกอย่างเลยความเร็วได้หมดเลย
ครับ ได้หมดเลยครับ
วัดรอบคือรวมอยู่ในนี้หมดเลย
วัดรอบได้หมดดูในนี้หมดเลย
ได้มาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ราคาผมได้มา 5,500 ครับพร้อมติดตั้ง
ลองเหยียบคันเร่งให้ดูนะครับว่ารอบมันขึ้นจริงไหมใช้งานได้จริงไหม รอบขึ้นนะฮะ ความเร็วก็จะขึ้นตรงกลางนะครับ ถ้าเกิดเราวิ่งไปเนาะอันนี้ก็คือฝั่งโน้นก็คือจะอะไร
ครับ อันนี้ผมปรับ ให้มันแสดงค่ามี4ค่าที่ผมใช้จำเป็นนะครับก็จะมี ODO อันนี้ก็คือเขาเรียก
เลขไมล์
เลขไมล์หน้าเครื่อง
รวม
พอเราติดปุ๊บมันไม่เห็นตรงนี้ เราก็ต้องเอาพวกค่าที่ว่าเราปิดเนี่ยออกมาโชว์ตรงนี้ให้ได้
คือจอเดิมนี้เราปิดทิ้งไปเลยเราใช้จอนี้แทนเลยใช่ไหม
คือจอเดิมถ้าเกิดเรามองจากข้างในเนี้ยเราจะเห็นว่าเป็น ไมล์ความเร็วแล้วก็จะมีจอที่เป็นกิโล
เออ เออ
แล้วก็พวกไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาที่ผมจำไม่ผิดนะทางช่องเนี้ย
อ่าอ่า อ่าอ่า
แต่คือความเร็วผมอะเวลาผมวิ่งออกต่างจังหวัดความเร็วมันเพี้ยน
อืม
คือพอมันวิ่งความเร็วสูงปุ๊บพอจังหวะจอดรถอะความเร็วมันไม่กลับ
อ่า
มันคาเข็มมันคาอยู่60
แต่ตอนนี้คือตาม GPS เลยปะ
อันนี้ตึงตาม GPS เลยครับ
ได้มาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ 5,500 ครับพร้อมติดตั้ง
5,500 ร้านไหนครับ
ร้านผมได้มาจากGM Shop
GM Shop
ลำลูกกาเอ้ยไม่ใช่ลำลูกกาดิแถวรังสิตเรียบคลอง3เนี่ยแหละครับถ้าจำไม่ผิด นะครับก็มีเกจวัดบูธทั่วไปครับ
ก็ ครับบัตรบูทั่วไปเนาะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวของวัดแรงดัน ของความเร็ว นะครับ
โอเคนะครับกล้องมันจะร้อนแล้วนะครับ โอเคแล้วมา นี่ก็เดิมๆเนาะ
อันนี้เป็นเครื่องเสียงที่รุ่นคุณพ่อ <laughs> รุ่นคุณพ่อใช่ครับก็
เครื่องเสียง รุ่นคุณพ่อเลยนะ
ยังไม่ได้เป็นจอแบบพวกสมัยใหม่ที่เป็นจอทัชสกรีน Android ยังเป็นแบบรุ่น ที่ว่าเป็นแบบ CD
อ่า
แล้วก็ AV in แต่ว่าผมเสริมในส่วนของบลูทูธไป
ครับ
อันนี้มันก็เลยทำให้ลิงก์กับโทรศัพท์สามารถเปิดเหมือน Android ได้เลย
โอเคคือต่อบลูทูธเหมือนรุ่นใหม่ได้เลยนะครับ
เหมือนรุ่นใหม่ได้เลย
โอเคแล้วก็
เสียงก็โอเคอยู่มันก็ไม่ได้เสียง
อันนี้คือทำมาใช่ไหม
อันนี้ผมซื้อเพิ่มซื้อมาจากในอินเทอร์เน็ต มันเป็นชุดหน้ากากครับแล้วก็มันให้มาพร้อมกับช่องแอร์
อ่า ครับอ๋อเนี่ยนะ
แล้วก็ช่องแผงประตู
อ๋อให้มาหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับก็จะเป็นทั้งหมดนี้อันนี้ผมได้มาประมาณ 1,500
500
แต่ผมจำชื่อร้านไม่ได้อยู่ในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ
Lazada
<laughs> ไม่ใช่อยู่ในเว็บเพจกลุ่มของซื้อขายอะไหล่รถยนต์วีโก้แหละครับ
แต่อยู่ในเว็บ อ๋อโอเคแล้วก็จะมาข้างล่าง
ครับ
อันนี้คืออะไร
อันนี้จะเป็นตัว ampli ไว้สำหรับในการปรับพวกเครื่องเสียง
ปรับเครื่องเสียงข้างหลังนะ
ใช่ครับก็อันนี้ก็จากคุณพ่อเหมือนกัน
โอเคครับ อุ้ยลืมมึงเห็นตัวนี้ครับปั๊บนะครับ นี่ครับ
อย่ากดพี่อย่ากดเดี๋ยวมันแรง
อันนี้ตัว เพิ่มแรงม้าใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> ทุยอันนี้เขาเรียกอะไร
ป้ายทะเบียนครับไม่ใช่ป้ายทะเบียนเขาเรียกนะ
แต่ว่าเป็น
ป้ายภาษีพรบ
ภาษี ไปพรบภาษีอ๋อ
ครับก็เวลา ถอดเข้าถอดออกหรือว่าเวลาเปลี่ยนมันง่ายมันไม่ต้องใช้แบบ
สิ่งสำคัญเลยก็คือกล้องหน้ารถนะครับต้องมี
ครับก็ต้องมีครับ
ก็ไล่หัวเกียร์ครับหัวเกียร์
หัวเกียร์นี้ผมได้มาจาก ตลาดพูนทรัพย์
เท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็ประมาณ550ครับเป็น งานน่าจะเป็นงานฟิล์ม
หุ้มนะ
หุ้มใช่ใช่ใช่
สวยสวยสวย หุ้มอะไรเราคุยกันยังวะ
พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยนาดี้ครับ
นาดีเนาะ
ครับผมนาดี้เทียบไม่แท้ครับ
งานเทียบครับเบาะเท่าไหร่ครับ
เบาะตัวนี้ผมใช้เบาะเดิมแต่ว่าผมเอาไปหุ้มเบาะใหม่แล้วก็ไปปั้นใหม่หมดเลย อันนี้ที่ร้านเขาคิดให้ 6,500 ครับ พร้อมติดตั้ง
หนังดี
ก็คือเบาะเดิมใช้ขาเดิมรางเดิมหมดทุกอย่างของเดิมจากโรงงานแต่แค่ว่าเราปั้นเบาะใหม่ให้มันเป็นเบาะ
นะ อ่า เราปั้นใหม่
เกือบเป็นเบาะซิ่งไป
โอ้สวยเลยนะครับ
ครับก็ สำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากเปลี่ยนเบาะเสียดายเบาะเดิมหรือว่าแบบอยากจะเก็บ รางเดิมไว้ผมก็แนะนำว่าให้ใช้เบาะเดิมไปแปลงซะ
ร้านไหนครับพอจะแนะนำได้ไหม
ร้านนี้ชื่อว่าร้านตาแอดเบาะซิ่งครับ
ดูหนังนะหนังดี
อยู่ แถว ตะดุโชคแต่ผมจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดเขาย้ายร้านไปอยู่แถวเพิ่มสินแต่ผมไม่แน่ใจว่าซอยไหนลองเช็คในเว็บก็ได้ครับ
โอเค ชุบมองเห็นข้างหลังครับ เครื่องเสียงครับ
อ๋อเครื่องเสียงนี้ก็มาจากคุณพ่อเหมือนกันครับ
โอ้
เมื่อก่อนคุณพ่อเป็นยุคกระบะคอมมาเร็วที่ว่าเขายังไม่มีกล่องไฟฟ้ากล่องไฟ เขาจะเล่นเครื่องเสียงกัน
เน้นเครื่องเสียงเนาะสมัยก่อนเนาะ
เมื่อก่อนเขาเล่นเครื่องเสียงกันครับแล้ว เห็นแกทำมาหลายตู้อันนี้คือตู้ที่4แล้ว
โอ้
<laughs> ที่ทำมาแต่ผมว่าตู้นี้ผมชอบสุดแล้วเพราะว่าตู้นี้มันไม่ดูเวอร์วังดี
แต่ก็คือฟังแบบ เสียงเกิดได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับก็เป็น พวก เบสเป็น sub คู่14
ครับ
แม่เหล็ก2ชั้นครับ
โอเคมีไฟเนาะเวลาเปิดเครื่องก็
ใช่ครับพอมีอยู่ครับ
เดี๋ยวเราจะไม่เปิดนะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เนาะ มีเพลงติดลิขสิทธิ์กัน อ้าวนี่อะไรครับเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คุณนี่ซนจังเลย <laughs> อันนี้เป็นกล่อง
ครับผม
สำหรับ พ่วงกับรถคันนี้ครับ จากร้านของ
โอ้ย
Powerful ก็คือจากตะตะนั่นแหละ
นี่คือตัวจี๊ดเลยใช่ไหม
เขาจัดให้ อันนี้ก็จะเป็นกล่องยก หัวฉีดนะครับแล้วก็กล่องด้านล่างแล้วก็กล่องปลดปลาย ปลดความเร็วปลายอะครับ
Powerful ความมันเร็วเนาะ
ครับ ครับผมก็ จูนโดยบายตาตะเนี่ยแหละครับตาตะตัวแสบแถบนนท์นะครับก็มี
ช่างตะ ตัวแสบแถบนน
remap ให้แล้วก็พร้อมกับจูนพ่วงเพื่อเอาไว้สำหรับดึง ศักยภาพ
รถของรถเรา
<laughs> เอารถเราออกมาใช่ครับ
นี่คือตัวทีมเลย
เอาไว้สู้รถรุ่นใหม่บ้างพี่ <laughs> มัน เดิมๆอยู่ยากแล้วตอนนี้
ได้200ก็ไม่ธรรมดาแล้ว200กว่า
ครับ
แล้วก็มีอะไรบ้างครับเบรกระบบเบรกได้ทำมาไหมครับ
เบรกยังเป็นเบรกเดิมครับ คือ เราเคยไป หาเบรกมาใส่แล้ว ตอนนั้นผมได้มา 18,000 เป็นของเมมโบแหละ เป็นเบรก4 pot แต่คราวนี้พอใส่ไปปุ๊บมันใส่ล้อแม็กไม่ได้ มันติดก้าน
อ๋อ
ตอนนี้ผมพยายามหา ตัวเบรกที่แบบใส่ได้แล้วไม่ติดก้านอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเอาอยู่
เดิม เดิมๆก็เอาอยู่เพราะเราไม่ได้ซิ่งมากใช่ไหม
ใช่ถ้า เราไม่ได้ซิ่งมาก เราดูจังหวะก่อนว่าถ้าเกิดแบบรถมันโล่งจริงแล้วเราเบรกไหวก็เอา
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าแบบจังหวะประชันชิดผมไม่ไหว
ตอนนี้เราก็ครอบไปก่อน
เข้าไปก่อน
ครอบเป็นโบไปก่อนนะ
<laughs> เข้าไปก่อนก็ประมาณ100 กว่าบาท
ครับผม
เอาแค่ความสวยงามครับ
สวยๆสวยๆครับสวยๆครับทำงานเนียนๆ
ใช่ อันนี้ผมก็มีโช้คจาก TT Shock Up
โชกมองไม่เห็นด้วยเนาะ
โช้คจะเป็นด้านในดูจากด้านหลังก็ได้ครับ ด้านหลังจะเห็นอยู่
โอเคเราไปด้านหลัง
เพราะว่าผมใส่สีต้นเลย สเต็ปโหลดคันนี้ผมจะ คือผมมาชอบทรงรถเก๋ง แต่ภูมิลำเนาบ้านผมมีแต่กระบะก็เลย
เดี๋ยวนะครับกล้องก็
เอามาใส่กับทรงกระบะหน่อย ก็เลยก็จะแปลกๆหน่อยว่าทำไมทรงรถกระบะของผมมันไม่เหมือนชาวบ้านเขา
อ๋อเห็นแล้วโชคตรงนี้นี่เองนะ TT โชคอัพนะครับ
ครับ ครับ ก็ทางร้านเขาก็จัดสเปคให้กับทรงรถที่ผมทรงนี้เลยอยู่แล้ว ผมก็เลยโอเค แล้วก็ไม่ได้เด้งมาก
เกาะดีไหม
ผมว่าดีขึ้นเยอะเลย
ไม่กระด้างนะดีกว่าเดิมนะ
ไม่กระด้างใช่
ดีกว่าเดิมนะยี่ห้อนี้นะ
ใช่ครับ ผมว่าแล้วเป็นเบรกที่แบบเป็นโช้คที่แบบราคาไม่แรง
ครับ
จับต้องง่าย ชุดนี้ผมใส่มา 4,500 รอบคัน ประกัน1 ปี นะครับ
สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของเขียวอีสานนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็เผื่อเป็นแนวทางให้กับคนที่เล่นวีโก้เหมือนกัน อย่าให้วีโก้มันสูญพันธุ์เอามาเล่นกัน นะครับ มันยังอยู่ไอ้แล้วอีกนาน ขนาดรถปั๊มสายก็ยังอยู่ได้เลย
ยังดันกับตัวใหม่ได้สบายๆเนาะ
ยังพอไหวครับ ยังพอไหวอยู่
ก็ฝากคลิปไว้ที่นะครับปิดคลิปเลยนะครับ
ก็ได้ครับ งั้นผม ก็ ขอฝากช่อง
ภคินวาไรตี้ให้ด้วยนะครับ
PakinVariety เนาะ ฝากกดไลค์
กดติดตาม
กด ติดตาม กด Subscribe
ให้ด้วยนะครับ
ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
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 Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of, put a little bit of, Put a little bit of shit, put a little bit of shit. I'm gonna set your place on fire. I'ma make it burn, I'ma make it burn. I'ma make it burn, I'ma make it burn. I'ma make it burn, I'ma make it burn. Get a little bit of gasoline.